สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้นะ หนูจะมาทำผัดเผ็ด อ่าปลารวมๆนะคะ ด้วยเครื่องแกงใต้นะ ปลาก็จะเป็นปลาที่หนูกับพี่มิตรไปหากันมานะ ที่ไปทอดแหกันมา ในนี้ก็ จะเป็นทั้งปลาดุกปลาช่อนปลาเนื้ออ่อนปลาบู่นะคะ เอ่อเป็นปลารวมนะ หรือว่าภาคใต้เราเรียกว่าปลาส้มล่มนะปลารวมๆเนี่ยค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ให้ดูอีกเมนูหนึ่งนะ ก็เป็นปลาช่อนนะ เอามาผ่าหลัง ใส่เกลือใส่ชูรสนะคะ เดี๋ยวเรานำไปตากแดด เป็นปลาช่อนแดดเดียวนะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ จะมาบอกส่วนผสมของแกงใต้ด้วยนะคะ วันนี้นะ ก็ หนูจะใช้กระเทียมนะคะ ตะไคร้ พริกแห้ง ข่า พริกไทย หอม ผิวมะกรูด ขมิ้น แล้วก็กะปินะคะ ส่วนของเครื่องแกง ทุกอย่างเนี่ยค่ะ ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณปลาด้วยนะคะ เราต้องดูด้วยว่าปลาเราเยอะหรือน้อยนะคะ ถ้าหากว่าปลาเยอะ เราก็ต้องเพิ่มส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยค่ะ ขึ้นมาอีกนะ เพื่อที่ว่าให้มันมีความเผ็ดร้อนความ ดับคาวปลานะคะ เดี๋ยวเราตำทุกอย่างให้แหลกละเอียดแล้วเราใส่กะปิทีหลังนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ วันนี้ก็จะผัดเผ็ดใส่ใบลา หรือว่าใบยี่หร่านะคะ แล้วก็ใช้ใบมะกรูดด้วย ปรุงรสด้วย เกลือ น้ำตาล แล้วก็ ผงชูรสนะคะ ที่จริงอ่ะปรุงรสด้วยน้ำปลานะ แต่ว่าน้ำปลาหมด หนูไม่ได้ออกไปซื้อนะ พี่มิตรก็ไปธุระแล้วนะ แต่ก็ใช้เกลือแทนได้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปตำเครื่องกันก่อนนะคะ ค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างก็ลงครกแล้วนะคะ ปกติหนูไม่ตำนะ ถ้าว่าเป็นเป็นแกงอะนะคะ หนูจะไม่ตำ หนูจะใช้เครื่องปั่นอะนะคะ แต่ผัดเผ็ดเนี่ย เราจำเป็นต้องตำนะ เพราะว่าเราต้องการเครื่องที่แห้งๆอะนะคะ ไปผัดกับน้ำมันให้หอมๆก่อนอะนะคะ ไปค่ะ ขอตัวไปตำก่อนนะคะ ค่ะ ก็ตำมาสักพักแล้วนะ ก็เริ่มแหลกเริ่มละเอียดแล้วนะ ก็ใส่กะปิค่ะ ใส่กะปิแล้วเราตำต่อนะ ตำให้กะปิเข้ากับเครื่องนะคะ ก็ได้เครื่องแกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปดูวิธีการผัดเผ็ดกันเลยค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงในกระทะนะคะ ดูว่าให้พอดีกับเครื่องแกงนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะ แล้วเราเอาเครื่องลงมาผัดกันเลยค่ะ ค่ะ น้ำมันก็ร้อนนะ เราก็ ใส่เครื่อง จัดแจงผัดเลยนะคะ ผัดไปสักพักเลยนะคะ ผัดให้เครื่องแกงหอม ให้สุกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเครื่องแกงหอมแล้วสุกแล้วเราก็ นำปลาใส่ลงได้เลยนะคะ ตอนนี้เครื่องแกงโดนน้ำมันโดนความร้อนนะ หอมกลุ่นมากเลยค่ะ ค่ะ เครื่องก็เริ่มหอมแล้วนะ แห้งแล้วด้วย ใส่ปลาได้เลยค่ะ นี่เทลงไปเลย เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ล้างเมือกล้างคาวออกนะคะ ผัดเลยค่ะ ให้เครื่องมันเข้ากันนะ กับเนื้อปลานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะหยอดน้ำนะ แล้วน้ำที่เราจะหยอดนี่เลยค่ะ น้ำล้างครกนะ ผัดไปสักพักก่อนนะคะ ให้ปลาสุกสักนิดก่อนนะ ไม่ถึงกับสุกอะค่ะ ให้มันสะดุ้งก่อนนะ ให้มันสะดุ้งไฟ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำล้างครกใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ เราก็เติมน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะ เราเติมน้ำเรากะดูปริมาณเอาเองอะนะคะ ให้แบบว่าให้ปลาสุกนะ เดี๋ยวเราจะผัดให้น้ำแห้ง หรือว่าน้ำขลุกขลิก แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะคะ ไม่มีข้อจำกัดไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆนะคะ การทำอาหาร เดี๋ยวของหนูก็จะผัดแบบน้ำขลุกขลิกอะนะคะ ก็จะปรุงรสกันแล้วนะคะ หนูก็จะใช้เกลือนะ ย้ำนะคะว่าใช้น้ำปลานะคะ แต่ว่าหนูไม่มีน้ำปลานะวันนี้นะ หนูเลยใส่เกลือ ก็ไม่เยอะนะคะ เกลือมันเค็มกว่าน้ำปลาอยู่แล้วนะ เรามีความเค็มของกะปิอยู่แล้วด้วยนะคะ ใส่เกลือแล้วก็ใส่ผงชูรสเลยค่ะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ ตัดด้วยน้ำตาลนิดเดียวนะคะ ผัดเผ็ดเราไม่ไม่กินหวานนะ ไม่เน้นหวาน ไม่ให้ออกหวานนะคะ แค่ตัดรสเค็มนะคะ อือหือ หอมมากๆเลยค่ะทุกคน หอมหอม อยากให้โทรศัพท์นี่ มีอะไรนะ ระบบเอากลิ่นไปให้ทุกคนได้กลิ่นอะนะคะ ว่ามันหอมขนาดไหน นี่ยังไม่ใส่ใบลาเลยนะ หอมขนาดนี้แล้วอะเดี๋ยวรอสักพักนะคะ รอสักพัก เดี๋ยวเราเอาใบลาใส่ค่ะ ค่ะ ก็สุกแล้วนะคะ สุดท้ายเราใส่ใบลากับใบกรูดเลยนะคะ ใบมะกรูดนะคะ หรือว่าใบยี่หร่านะ อือหือ เพิ่มอรรถรสเพิ่มความหอมลงไปอีกนะคะ สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห กลิ่นโชยแบบหอมมาก ทุกคน ใครอยากกินเมนูแกงใต้นะ เอาสูตรเอาเครื่องแกงที่หนูบอกไป ไปทำนะคะ เด็ดค่ะ อร่อยนะคะ ตอนนี้หอมมากเลย กลิ่นใบยี่หร่าฟุ้งกระจายเลยนะคะ ค่ะ วันนี้หนูก็ขอจบคลิปการทำอาหารในช่วงครัวใต้ในตราดแค่นี้นะคะ เอ่อ คนชิมไม่อยู่นะวันนี้นะ พี่มิตรไม่อยู่ค่ะ พี่มิตรไปธุระนะคะ แต่รับรองว่าเด็ดและอร่อยแน่นอนค่ะ แกงกระทะนี้นะ หนูก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามที่รับชมนะคะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ